หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทต้องผ่าตัดเพราะสามเหตุผลนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ ดร ซัน ดอท ซี โอ ที เอช กับผมครับนายแพทย์อนันต์ชาติสิริพนาหรือหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดคลิปนี้ครับหมอจะบอกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะหรือหมอนรองกระดูกปิ้นหมอนรองกระดูกอะไรก็แล้วแต่นะครับทับเส้นประสาท ต้องผ่าตัดเพราะสามเหตุผลนี้ซึ่งหมอว่าเป็นเหตุผลสำคัญมากๆคลิปนี้หมอขออนุญาตมาสั้นๆง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะเดี๋ยวหมอจะมาขยี้ขยายกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันเนื่องจากนี้ครับวันนี้ครับหมอเพิ่งเจอคนไข้คนหนึ่งครับที่มาเออหมอบอกวิสัญญีแพทย์นะแล้วก็หมอฝังเข็มครับฝังเข็มคือแก้อาการปวดนะแล้วเป็นวิสัญญีแพทย์คือนมยาสลบคลิปนี้วันนี้หมอเพิ่งบอกหมอมาพูดในฐานะของวิสัญญีแพทย์ครับเพราะหมอดีหมอเพิ่งเจอคนไข้นะที่ต้องมาผ่าตัดแล้วต้องมาเตรียมตัวก่อนผ่าตัดที่จะต้องผ่าตัดเรื่องของการเอ่อเป็นหมอนรองเส้นประสาทแล้วต้องไปตัดเอาหมอนออกเนี่ยฮะผมผมบอกเลยครับว่าคลิปนี้นี่จริงๆแล้วถ้าเขารู้ก่อนนะเขาไม่ต้องผ่าตัดเลยด้วยซ้ำแต่คลิปนี้คือมันแย่มากๆแล้วเพราะสามเหตุผลเนี่ยเหตุผลที่เขาต้องผ่าตัด โอเคไปกันเลยดีกว่าครับคลิปนี้เป็นผู้ชายครับคนไข้นี่อายุมันสี่สิบกว่าปีครับอาชีพอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับทำอะไรกับ back office อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของอ่าเกี่ยวกับจัดเวทีอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้นะที่เขาบอกผมนะฮะแล้วเขาบอกมีประวัติอาหารคือเขา ยกของตลอดเวลานึกภาพไหมประเด็นอย่างนี้ครับ เขาเนี่ยเป็นประมาณเป็นมันเกือบเกือบปีละเป็นอาการปวดหลังเรื้อรังเนี่ยประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนได้แล้วช่วง peak ๆเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนนี่คือปวดมากแล้วมันปวดจนแบบเดินแล้วมันต้องแบบนั่งตลอดคือมันเดินแล้วมันต้องแบบ ต้องนั่งเดินแล้วรู้สึกมันมันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนคือแค่ปวดปวดเมื่อยเมื่อยบ่อยหลังก็คือไปซื้อยานวดไปกินยาอะไรนี่แหละฮะนี่แหละคือปัญหาครับที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงแล้วคุณเป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทและคุณไม่ได้จัดการตั้งแต่ต้นๆไม่ได้จัดการตั้งแต่แรก ทำให้มันปวดเรื้อรังทำให้มันแก้ไขยากสุดท้ายก็เลยต้องผ่าตัดไม่เหตุผลแรกครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดเรื้อรัง ปวดเรื้อรังครับผมบอกเลยว่าคุณอยู่ใน criteria แน่นอนเพราะฉะนั้นทำไมต้องเป็นปวดเรื้อรังครับเพราะใช่ครับผู้ชายคนนี้นะฮะพี่คนนี้นะครับก็คือเอาพี่อะไรดีพี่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 ตรีแล้วกันนะพี่ตีพี่ตีเนี่ยมีการเอ่อพี่พี่ทีแล้วกันนะพี่ทีเนี่ยมีงานเรื่องการปวดหลังแล้วก็เขาเนี่ยเป็นมานานละประมาณเป็นเป็นปีแล้วแต่พี่ทีนี่ก็เอ่อทีนี้เขาก็คิดว่าเขาเป็นปวดหลังมานานก็ไปซื้อยาแก้ปวดอะไรไปก็กินยามันก็หายนึกภาพว่าแต่เขาก็มีการปวดเรื้อรังเรื้อรังอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่ได้รักษาอย่างชัดเจนแล้วไม่ได้ work up หาสาเหตุที่มันก็แค่ปวดอ่ะแล้วตอนแรกมันก็แค่ปวดมันก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือเป็นแค่ปวดหลังคนไข้ที่เป็นแค่ปวดหลังเรื้อรังมันก็รู้สึกว่าจะเป็นแค่กล้ามเนื้อธรรมดานึกภาพปะก็ไม่ได้จะสนใจไม่ได้จะปัญไม่ได้จะมีปัญหาอะไรไม่ได้รู้สึกจะรู้สึกปัญหาอะไรนึกภาพวะมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนี่คือเป็น nature ธรรมชาติของคนที่มีการในการปวดหลังคุณก็ไปซื้อยานวดไปกินไปซื้อยาทาไปกินอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่คุณคุณไม่มีคือคุณไม่มีเรื่องของความรู้ว่าไอ้ที่คุณปวดหลังเรื้อรังเนี่ยโอกาสเลยฮะโอกาสที่คุณจะเป็นและคุณต้องผ่าตัดเป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทมันมีสูงมากเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ครับ ถามว่าก่อนต้องบอกก่อนว่าทำไมคนไข้ถึงต้องผ่าตัดลองดูนะฮะ สมมติอ่ะอันนี้เป็นคนไข้สมมตินี่นี่คือไม่คืออันนี้คือเอ่อ เอ็ม ไอ ของเขานะที่วันนี้หมอเจอเขาเนาะนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะมีลักษณะของกระดูกอันนี้เห็นไหมเห็นไหมกระดูกแล้วตรงนี้จะเป็นหมอนรองกระดูกอันนี้ เอ็ม ไอ เนาะอันนี้คือไขสันหลังวิ่งมางี้งี้งี้แล้วคุณดูตรงนี้ฮะ เห็นอะไรไหมฮะ ไอ้ไขสันหลังขาวๆที่มันวิ่งวิ่งวิ่งมาตรงนี้มันหายไปเลยครับ มันหายไปเลย เห็นไหมฮะแสดงว่าไอ้เจ้าหมอนเห็นนะครับมันไปทับเส้นประสาท เห็นนะไอ้หมอนเนี่ยมันไปทับเส้นประสาทแล้วมันทับแบบ completely completely คือมันกดทับเส้นประสาททั้งเส้นทั้งแผงให้มันออกจากกันเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เขาต้องผ่าตัด นึกภาพว่าถ้ามาทรงนี้นะคือถ้าเขามาหาผมแต่แรกๆผมมั่นใจว่าอาการเขาจะไม่ต้องผ่าตัดแต่เขาปล่อยให้เขาปวดเขาเรื้อรังมานานแล้วเขามาพีค สามสี่ เดือนมานี้ ดูภาพป่ะพอมันปวดแล้วมันเรื้อรังมานานอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้คือกล้ามเนื้อที่มันแรกมันรับรับพยุงของเราอ่ะมันรับไม่ไหวไง นะมันรับไม่ไหวมันก็เลยลงที่ไขสันหลังพอลงที่ไขสันหลังเสร็จมันก็เลยไปทับเส้นประสาทแล้วมันก็ทับเยอะแล้วมันเยอะเกินที่มันจะเกินเอาพูดว่าเกินจะเกินจะเยียวยา อันนี้คือข้อบ่งชี้แล้วผมบอกทุกคนนะหมอซันบอกทุกคนนะว่าจริงๆแล้วหมอหมอนรองกระดูกเส้นประสาทจริงๆแล้วไม่จำเป็นไม่ต้องผ่าตัดร้อยละเก้าสิบไม่ผ่าแต่มีร้อยละสิบคือคนไข้กลุ่มนี้แหละฮะ เหตุผลแรกคือปล่อยให้มันปวดเรื้อรัง โดยจะเหตุผลว่าไม่รู้หรือรู้หรือยังไงก็แล้วแต่อันนี้ไม่แน่ใจ นึกภาพป่ะเป็นปวดหลังเรื้อรังแล้วกล้ามเนื้อมันไม่ไหวสุดท้ายไปทับเส้นเยอะแล้วยังทำอาชีพยกของหนักตลอดเวลา ไม่เคยเปลี่ยนอิริยาบถไม่เคยหาสาเหตุจริงไม่เคยรักษาให้หาย เห็นไหมคือวันนี้คลิปนี้ที่ออกมาคือจะมาเตือนทุกคนนะว่าใครที่คุณเริ่มเพิ่งเริ่มปวดหลังอาทิตย์สองอาทิตย์เฮ้ยต้องรีบจัดการคุณต้องรีบดูแลตัวเองอย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานอย่าปล่อยมันเรื้อรังเพราะนี่แหละคือเหตุผลแรกเหตุผลสำคัญเลยเพราะเมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อคุณไม่ไหวแล้วถูกไหมคุณเกร็งกล้ามเนื้อมันก็เลยลงที่มาที่ไขสันหลังแน่นอนทับเส้นประสาทเหมือนคุณทีคนนี้นั่นเองถูกไหมครับอ่ะมาดูต่อไปข้อที่สองครับ สิ่งที่คุณทีปัญหาด้วยข้อที่สองครับคือรักษาผิดครับ ข้อที่สองรักษาผิด มีอยู่สองเหตุผลผมไปเร็วๆเลยนะมีอันสองอันอันแรกคือคุณไม่รู้ครับ คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาท อันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือคุณรู้แล้วแหละแต่คุณรักษาไม่ครบรักษาผิด อ่ะมาดูประเด็นแรกไม่ไม่รู้ ก็มันก็แค่ปวดหลังอะหมอซันก็คงไม่ได้เป็นอะไรมากใช่แปดช่วงแปดเดือนแรกคุณพี่ทีคนเนี้ยเป็นปวดหลังก็จริงแต่ไอ้สามสี่เดือนมาเนี้ย มันไม่ใช่แล้วไง ถูกป่ะหมอซันสอนทุกครั้งว่าอาการที่สงสัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกเส้นมีอะไรบ้างครับทุกคนครับใครใครใครรู้บ้างขอหัวใจมาขอหัวใจมาดูแล้วพิมพ์มาขอใจเลยอ่ะไปง่ายๆสั้นๆเลยฮะผมก็บอกว่าอะไรครับมีอะไรบ้าง คุณจะมีการปวดร้าว ชาอ่อนแรง นะ นี่คือ concept ที่ผมให้จำง่ายๆ นะคลิปนี้ขอไม่อยากอธิบาย pathophysio ไม่อธิบายเรื่องกลไกกันละกันเดี๋ยวว่ากันคลิปใหญ่อีกทีหนึ่งแต่คลิปนี้ขอสั้นๆนะเผื่อคนไม่มีเวลาดูเนาะจะดูกันปวดร้าวชาแล้วถ้าคุณมีสามข้อนี้เท่าไหร่ นะคุณเข้า criteria เลยคุณเข้าเกณฑ์ในการสงสัยว่าคุณมีโอกาสเป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทหรืออะไรก็ได้ที่ทับเส้นคุณจะใช้ว่าหมอนรองกระดูกปิ้นหมอนรองกระดูกแตกคุณใช้คำใช้เถอะล่าสุดมีคนมาถามแล้วหมอนกระดูกแตกตามจากทับเส้นเออโดย concept มันคล้ายๆกันอาการมันคือทับเส้นประสาทนั่นแหละ ถูกไหมเมื่อทับเส้นประสาทมันจะเกิดอาการชามีการอ่อนแรงและปวดจะเป็นปวดร้าว ในช่วงแปดเดือนแรกของพี่คนนี้คือเขาปวดเป็นลักษณะการปวดทั่วไปธรรมดานั่นแหละเข้าใจอยู่เป็นแค่กล้ามเนื้อแต่เมื่อไหร่กล้ามเนื้อมันไม่ไหวแล้วไงฮะมันลงที่หลังไงตู้มเลยฮะก็จะเป็นอย่างที่พี่เห็น ลองเปรียบเทียบกันดูอันนี้อันนี้คนไข้ที่หมอรักษาเมื่อกี้หมอเลยเปรียบเทียบดูอันนี้คือคนไข้ที่มาผ่าตัดเนาะอันนี้คนไข้ที่หมอรักษา โดยการฝังเข็มถือเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ทับเหมือนกันเห็นไหมครับแต่เห็นไหมมันยังมีช่องว่างของเส้นประสาทที่ยังวิ่งอยู่ไปให้ได้มันทับเส้นประสาทเพราะฉะนั้นเออถ้ามาทรงเนี้ยเออผมอาจจะฝังเข็มเอากลับเข้าไปได้นึกภาพปะถ้ามาทรงเนี้ยฝังเข็มกายภาพกินยาอ่ะมาดูข้อต่อไปที่เมื่อกี้บอก ถูกไหม อันแรกคือคุณไม่รู้ว่าเป็นหนอนน้ำเส้นอันที่สองจริงๆแล้วอ่ะอาจจะรู้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วอ่าพิธีรู้หรือไม่รู้นะอาจจะรู้ก็ได้นะว่าอาจจะเป็นละแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจหรือจะรักษาผิดแล้วคำว่ารักษาผิดในที่นี้คืออะไรครับ คือคุณกายภาพไม่ได้ทำนะบางคนทำทำผิดท่าอีก โอ้ยล่าสุดเพิ่งเจอเลยคนไข้ของหมอซันบอกว่าท่านี้ทำเฉพาะท่าที่หมอซันแนะนำนะไปดูคลิปอะไรก็ไม่รู้มาแล้วทำคือต้องบอกก่อนว่าเลเวลในแต่ละตำแหน่งแต่ละของแต่ละคนน่ะการทำกายภาพบางท่ามันไม่เหมือนกันอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะอย่างคนไข้คนที่มาผ่าตัดคนเนี้ย เขามีปัญหาอยู่ที่บริเวณของ แอล ห้า เอส หนึ่ง ก็คือตำแหน่งของกระดูกเอ่อตรงเอ่อหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่ห้า กับกระดูก sacrum คือกระดูกเอ่อเขาเรียกภาษาไทยเรียกว่าอะไร กระดูกก้นกบอ่ากระดูกก้นกบอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะแต่สมมติคนนี้อ่ะคนนี้ที่มาดูคนนี้อยู่ที่ L แอล สี่ กับ แอล ห้า เห็นไหม เห็นไหม ตำแหน่งมันต่างแล้วคุณคิดว่าท่ากายภาพมันจะเหมือนไหมครับ นึกภาพปะตำแหน่งมันต่างกันถูกปะแล้วอยู่ๆจะไปทำให้มันบางทีเอ้ยทำไมคนนั้นทำหายทำไมฉันทำไม่หายล่ะมันมีเหตุผลนะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอันนี้คุณคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนึกภาพปะเพราะฉะนั้นประเด็นข้อนี้ยิ่งสำคัญ ถามว่าข้อนี้แล้วคนนี้หมอซันทำรักษาแล้วหายยังไม่หายหรอกแต่ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้กำลังรักษาอยู่นะตอนนี้กำลังรักษาอยู่แต่ดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเขารักษาถูกต้องนะนอกจากการทำมีอะไรอีกบ้างผมก็บอกว่า กายภาพก็มีอะไรบ้างมีกินยา ดูคลิปหรือยังใครไม่ดูคลิปเรื่องกินยาไปดูนะฮะกินยายังไงในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท กินยายังไงในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทให้ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะคลิปนี้จะได้อธิบายว่าเฮ้ยคุณจะต้องกินยายังไงเพราะบางคนกินยาผิดบางคนกินยาไม่ครบมันก็ไม่หาย บางคนกินกินหยุดหยุดมันก็ไม่หายนึกภาพปะนะนี่ประเด็นประเด็นหนึ่งคือรักษาผิด ผมก็ไม่แน่ใจพอดีลืมถามว่าพี่ทีในช่วงนี้ได้กินยาหรือเปล่านะแต่ว่าไม่รู้แหละแต่ว่าคุณหมอเขาเห็นแล้วคุณหมอแบบอย่างเงี้ยก็ต้องผ่ามันเข้า condition ละมันเข้าข้อบ่งชี้ในการผ่าละ ในภาพแต่ถ้าสมมติคุณเพิ่งเริ่มเป็นเฮ้ยคุณรู้แล้วนะคุณฟังหมอซันนะคุณเจอหมอซันหมอฝังเข็มคุณกดไลค์เพจนี้คุณติดตามหมอคุณต้องรู้ดิไม่รู้ไม่ได้นะนี่ก็ไม่รู้ไม่ได้ผมมาพูดตลอด คือกติกาบอกนะว่าเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดคุณต้องเข้าใจ ผมไม่รู้คุณจะผ่าหรือทำอะไรแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่ารักษายังไง นึกภาพว่าอ่ะถ้ามาอะไรอีกการฝังเข็มอ่ะฝังเข็มช่วยปรับสมดุลถูกไหมช่วยปรับสมดุลช่วยแก้สารสื่อประสาททำให้สารสื่อประสาทช่วยระงับความปวดมันเพิ่มขึ้นสารสื่อประสาทส่วนดีมันเพิ่มขึ้นฮะมันทำให้ปรับสมดุลจากภายใน ถูกไหมอาการปวดคุณก็หายได้เร็วขึ้น ถูกป่ะผมก็ได้บอกเฮ้ยทุกคนต้องมามาหาหมอซันเพื่อฝังเข็มมาครบนะไม่ไม่ผมก็ไม่บอกงั้นคือมันต้องทำควบคู่กันไป นะฝังเข็มไปด้วยกายภาพด้วยกินยาปรับคู่กันไปแล้วมันจะเร็ว คือฝังเข็มมันคือแค่ช่วยลดระยะเวลาให้มันเร็วขึ้น นึกภาพปะ นึกภาพปะบางคนมาเถียงว่าไงมันฝังเข็มไม่เห็นดีขึ้นเลยการฝังเข็มมันก็มีหลายแบบอันนี้คุณต้องไปเช็คนะมันจะมีแบบด้านหน้าด้านหลังคือบางคนก็ฝังด้านหลังผมก็ฝังด้านหน้าบางคนฝังด้านอ่าด้านหลังผมก็ฝังด้านข้างแล้วแต่เทคนิคของหมอแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคุณก็หาวิธีที่มันแมทช์กับตัวเอง โอเคไหมเพราะฉะนั้น ไปรักษาให้มันถูกต้องกันดีกว่า เนาะแนะนำไปดูคลิปที่หมอซันสอนทั้งหมดเรื่องของหมอนรองกระดูกประสาท โอเคนะครับ ข้อที่สามครับ ประมาทครับ พิธีประมาทมากปล่อยให้ปวดหลังเรื้อรังเป็นแปดเดือน แปดเดือนนี่ถือว่าประมาทที่สุดแล้ว เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายคุณจำน้องแอนได้ไหมผมเคยพูดน้องแอนให้ฟัง ที่น้องแอนสุดท้ายเป็นโรคของเอ่อเป็นไฟโบไมอัลเจียเป็นปวดหลังเลยทีนี้ก็เป็นโรคปวดเรื้อรังรักษาไม่หายแล้วรักษายากละกลายเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังละโอ้โหถ้าคุณประมาทบอกเลยฮะบอกไปเลยว่าทีนี้รักษามันจะรักษายากสุดท้ายก็ลงเอยที่การผ่าตัด คำถามหมอถามทุกคนตรงนี้จริงๆคุณอยากผ่าเหรอเอาจริงๆเลยคุณอยากให้หมอเอาขนาดผมเป็นวิสัญญีแพทย์ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการผ่าตัดนี่มันน่ากลัวเลยนะ นึกภาพปะ นึกภาพปะคุณถามจริงว่าคุณอยากผ่าเหรอถ้าพิธีไม่ประมาทรักษาตั้งแต่ต้นเหตุจัดการที่สาเหตุ ยกเอ้ยยกของนะระมัดระวังไม่ได้แล้วก้มไม่ได้แล้วต้องยกขึ้นมาหรือต้องหลีกเลี่ยงละเฮ้ยเราเกร็งหลังๆหนักๆไม่ได้แล้วหาเครื่องทุ่นแรงอะไรหนึ่งสองสามสี่ กินยาอ่ะกินแล้วต้องหายถ้ากินแล้วไม่หายแล้วกินอีกมันต้องคิดต่อแล้วเนาะมีอาการเพิ่มเติมให้มีล้างมีชาอ่อนมันต้องคิดต่อแล้ว แต่ setting ตอนนี้วันนี้ที่ผมได้คุยกับพี่ทีนะโห เขาบอกไม่ถึงสิบเก้านะเขาเดินไม่ได้แล้วเขาต้องนั่งละแล้วมีอาการทั้งชามีอาการปวดร้อนออกร้อนที่ก้นแล้วก็ที่ขาโอ้โหนี่คือชัดเจนว่ามันหนักมากๆนึกภาพปะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับมากันสั้นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง กับว่าจริงๆแล้วสามเอ่อหมอหมอนรองกระดูกเส้นประสาทต้องผ่าตัดเพราะสามเหตุผลนี้แหละ เป็นเหตุผลสำคัญ ถ้าพีทีไม่ประมาทไม่ยกของหนักรู้จักหลีกเลี่ยงรู้จักดูแลตัวเองรู้จัก ถ้าเรื้อรังรีบจัดการ โอเคเรื้อรังรีบจัดการนะแกไม่ไม่ไม่ปล่อยให้มันเนิ่นนานนะ ไม่รักษาผิด ไม่รู้จะด้วยเหตุผลรู้หรือไม่รู้ถ้าไม่รู้ไปหาความรู้ซะ ผมเชื่อในเรื่องของคนที่เขามีความรู้รู้วิธีการรักษาที่ถูกต้องรู้ต้องทำยังไงไม่ใช่ว่ารู้ เออรู้แล้วแต่จริงๆไม่รู้อันนี้ไม่ได้คนไข้หมอฟันหมอซันสอนทุกคนที่มาที่คลินิกผมสอนเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากหมอพูดแบบไม่เข้าใจโยนคลิปไปให้ดู ไม่ได้ต้องรู้เรื่องไม่งั้นมันสุดท้ายต่อให้สุดท้ายนะถ้าพี่ทียังไม่รู้เรื่องนะแล้วผ่าตัดนะอนาคตถามว่าพี่ทีกลับมาเป็นไหมมีกลับมาเป็นใหม่แน่ ในความว่ากลับมาเป็นใหม่ได้แน่นอน โอเคเนาะนะอันต่อมาคือถ้ารู้ถ้ารู้ก็ต้องไปหาวิธีการรักษาที่มันถูกต้องนะเพราะมันอยู่ในข้อวิสาผิดใช่ไหมกายภาพที่ถูกต้องทำไง ถูกไหมเป็นยาที่ถูกต้องทำไงอ่ะฝังเข็มในที่ถูกต้องทำไงไปหาสิไปลองดูวิธีสิที่มันแมทช์กับเราที่มันดูแลกับตัวเรา นะสุดท้ายคุณจะได้ไม่ต้องผ่า นะแล้วข้อที่สามอย่าประมาทครับขอร้องเลยครับอย่าประมาท โอเคเนาะมันอยากไปจัดการกันด้วยมันคลิปนี้มาฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันไปคนอื่นๆได้แล้วกันนะครับขอกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคนอื่นด้วยแล้วกันเนาะนะฮะแล้วถ้า เอาพอดีหมอลืมหยิบมาแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะหนังสือหายปวดด้วย สาม เอ็ม หนังสือที่หมอเขียนไว้เนาะพิมพ์มา สาม เอ็ม มานะพิมพ์มา สาม เอ็ม นะมาที่ทักมาที่ ไลน์ แอดนะใน ไลน์ แอดนี้นะ ไลน์ แอดขึ้นตรงนี้โอเคเนาะ D R S U N นะครับผมเนาะงั้นวันนี้ฝากกันด้วยแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้คนปลอดภัยจากหมอนรองกระดูกเส้นประสาทหวังว่าคนที่เขาเป็นหมอนรองกระดูกเส้นที่ฟังคลิปนี้แล้วคุณเกิดความเข้าใจคุณไปนั่งได้ดูคลิปที่ผมสอนไปนั่งดูที่หมอซันสอนหมอซันมาแบ่งปันอยากให้คุณหายปวดอย่างแท้จริงถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเครียดแต่ว่าผม ผมผมผมปรารถนาจริงๆผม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 ขอเถอะเนาะนะเสียเวลาสักนิดนึงเนาะเข้าไปนั่งฟังคลิปที่ผมสอนนะโอเคบางคลิปมันอาจจะเป็นชั่วโมงบางคลิปอาจจะครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงบางคลิปโอ้โหเป็นชั่วโมงไหนมีหลายคลิปอีก ฟังเถอะถ้าฟังแล้วคุณจะเกิดไอเดียฟังแล้วคุณจะเกิดความเข้าใจฟังแล้วคุณจะได้เข้าใจว่าคุณจะต้องดูแลตัวเองยังไงต่อไป มันดีมันจะดีกว่าไหมถ้าคุณเข้าใจและคุณรู้สุดท้ายคุณรักษาได้ถูกต้องคุณไม่ต้องผ่าตัด คนไข้หมอฟันที่มาที่คลินิกหลายคนไม่ต้องผ่าตัดถึงแม้ว่าคุณหมอจะสั่งให้ผ่าตัดล่าสุดรักษาอยู่สองสามคนคุณหมอบอกว่าผ่าแต่ไม่อยากผ่า แม้กระทั่งหมอนรองกระดูกแตกล่าสุดมาก็ถูกไหมมันขึ้นอยู่กับเยอะขึ้นอยู่กับน้อยขึ้นอยู่กับอาการขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างและขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าคุณจะเอาขนาดไหน โอเคไหมแต่ถ้าคุณอยากเป็นสายผ่าตัดคุณก็ต้องคุยกับหมอผ่าตัดให้รู้เรื่องว่าจะผ่าอะไรยังไงทำอะไรบ้างเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด นะครับผมไม่รู้แหละว่าคุณจะรักษาอะไรแต่ขอให้เป็นวิธีที่มันเหมาะสมและมันแมทช์กับคุณที่สุดอันนี้คือดีที่สุดแล้วและให้คุณรู้ว่าตอนนี้ถ้าคุณทำผลลัพธ์ของคุณจะเกิดอะไรขึ้นภาวะซ้อนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณต้องทำปฏิบัติตัวยังไงต่อไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณหายปวดได้อย่างแท้จริงไงล่ะครับ โอเคเนาะมันคลิปนี้มันฝากกันไว้แต่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับคนอื่นๆด้วยแล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ มากกว่าการรักษาคือการดูแลด้วยหัวใจ กติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดสวัสดีครับผม